สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดเปิดฤดูกาลประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่า กายารี่ครับเปิดบ้านเสมอกับสเปเซียไป สองสอง เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อนถึง สองศูนย์ ด้วยนะจากเอมมานูเอล กายาซี่และก็ซิโมเน่ บาสโตนี่ฮะ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาไล่ตีเสมอ สองสอง ได้จากเจ้าเปโดครับเหมา สอง ประตูไปเลย ส่วนในคู่หนึ่งซามพ์โดเรียเปิดบ้านแพ้กับ เอซี มิลานไป ศูนย์หนึ่ง ทีมเยือนได้ประตูชัยจากบราฮิม ดีแอสในตั้งแต่ต้นเกม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนหลังจากผ่านเกมแรกไปนะฮะจ่าฝูงก็เป็นอินเตอร์มิลานแชมป์เก่าครับที่มี สาม คะแนน ประตูได้เสียดีสุดที่บวกสี่ครับรองลงมาที่มี สาม คะแนนเหมือนกันก็จะมีลาซิโอโรมานาโปลีโบโลญญาซาสซูโลอตาลันตาและก็เอซีมิลานฮะทีมที่มี หนึ่ง คะแนนมี สี่ ทีมกายารี่ครับอันดับ เก้า ยูเว่สเปเซียแล้วก็อูดิเนเซ่นะฮะแล้วก็อีก แปด ทีมที่เหลือยังไม่มีคะแนนครับไม่ว่าจะเป็นเวโรนาซาแลนิตานาโตริโนซามโดเรียเอมโปลีฟิออเรนติน่าเวเนเซียแล้วก็อันดับสุดท้ายอย่างเจนัว ไปดูกันที่ดาวซัลโวตอนนี้มีด้วยกัน สี่ คน มัตเทีย ซักกานี ชอดองแวตู ลอเรนโซ ซินแวตและก็เจาเปโดครับยิงกันไปคนละ สอง ประตู ส่วนแทมมี่ อับราฮัมครับเป็นนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดที่ สอง ลูก เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สอง ครับ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาก็จะมีอูดิเนเซ่เปิดบ้านเจอเวเนเซีย แล้วก็เวโรนาพบอินเตอร์มิลาน วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาก็จะมีอตาลันตาพบโบโลญญา ลาซิโอเปิดบ้านพบสเปเซีย ฟิออเจอโตริโน แล้วก็ยูเว่จะเจอเอมโปลี ส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาก็จะมีเจนัวเปิดบ้านเจอนาโปลี ซาโซโลพบซามโดเรีย เอซีมิลานพบกายาลี แล้วก็ซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเจอหมาป่าโรม่า